สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับคุณครูตูนนะคะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆ ไปเรียนรู้ในเรื่องสีสันของเครื่องดนตรีสากลค่ะ ไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยนะคะ เครื่องดนตรีสากลนะคะ มีด้วยกันทั้งหมด ห้า ประเภทค่ะ ประเภทแรกนะคะ เครื่องสาย สอง เครื่องเป่าลมไม้ สาม เครื่องเป่าลมทองเหลือง สี่ เครื่องลิ่มนิ้วหรือว่าคีย์บอร์ด และ ห้า เครื่องตีกระทบค่ะ เครื่องดนตรีชิ้นแรกที่คุณครูตูนนำมาให้เด็กๆดูนะคะ นั่นคือ กีตาร์ถูกต้องค่ะ กีตาร์เกิดเสียงได้ด้วยการใช้นิ้วดีดที่สายนะคะ กีตาร์จัดเป็นเครื่องดนตรีประเภทเครื่องสายค่ะ เดี๋ยวเราไปชมตัวอย่างการดีดกีตาร์เพลง Happy Birthday พร้อมๆกันเลยค่ะ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ตัวอย่างการดีดกีตาร์เพลง Happy Birthday ค่ะ ต่อไปนะคะ เครื่องเป่าลมไม้ สาเหตุที่เรียกว่าเครื่องเป่าลมไม้นะคะ เพราะว่าในสมัยก่อนนะคะ เครื่องดนตรีเนี่ยก็ทำมาจากไม้ แต่ในปัจจุบันนะคะก็ใช้วัสดุนะคะ โลหะหรือว่าวัสดุสังเคราะห์นะคะ ขึ้นมาทดแทน เพื่อให้เครื่องดนตรีนั้นมีความคงทนถาวรมากขึ้นค่ะ เครื่องเป่าลมไม้นะคะ เป็นเครื่องดนตรีที่ทำให้เกิดเสียงด้วยการเป่าลมผ่านช่องไปในท่อนะคะ ทำให้เกิดเสียงต่างๆ ที่คุณครูตูนนำมาให้เด็กๆดูนั่นก็คือ ขลุ่ยรีคอร์เดอร์ค่ะ นี่เลย คุณครูก็มีเหมือนกันนะคะ ขลุ่ยรีคอร์เดอร์นะคะ เป็นเครื่องดนตรีสากลนะคะ รูปร่างลักษณะจะแตกต่างกับขลุ่ยไทยอย่างเห็นได้ชัดนะคะ เวลาเป่านะคะ เราจะไปเป่าลงไปนะคะ ตรงบริเวณปากเป่าตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมนะคะ ตัวอย่างการเป่าขลุ่ยรีคอร์เดอร์นะคะ เพลงเมาคีล่าสัตว์ พร้อมๆกันเลยค่ะ อ่า เมาคลีล่าสัตว์อ่าไม่มีใครไม่รู้จักเพลงนี้นะคะ เพราะว่าฮิตมากกันเลยทีเดียวนะคะ แต่ว่าเป็นการบรรเลงนะคะด้วยขลุ่ยรีคอร์เดอร์ค่ะ เครื่องดนตรีประเภทต่อไปค่ะ เครื่องเป่าลมทองเหลืองค่ะเด็กๆ เป็นเครื่องดนตรีที่ทำจากโลหะ เป็นประเภทกลุ่มแตร เป็นเครื่องดนตรีที่มีปากเป่าหรือที่เราเรียกกันว่ากังขวดนะคะ ที่คุณครูให้เด็กๆดูนะคะ ที่รูปนะคะ เครื่องดนตรีทองเหลืองชิ้นนี้นั่นก็คือ ทรัมเป็ตค่ะ เครื่องดนตรีชิ้นต่อไปค่ะเด็กๆ เครื่องดนตรีประเภทลิ่มนิ้วหรือว่าคีย์บอร์ดค่ะ เป็นเครื่องดนตรีที่มีลิ่มนิ้วนะคะสำหรับกด เพื่อให้เกิดเสียงสูงต่ำต่างๆนะคะ ต่อไปคุณครูตูนก็มีตัวอย่างนะคะ การบรรเลงเพลงบุพเพสันนิวาสนะคะ โดยใช้เปียโนแล้วก็ทรัมเป็ตนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ไพเราะเพราะมากๆเลยนะคะ ฟังแล้วก็รู้สึกสบายใจนะคะ คุณครูขอแก้ไขนิดนึงนะคะ เป็นการเล่นคีย์บอร์ดนะคะ แล้วก็บวกกับทรัมเป็ตค่ะ ต่อไปนะคะ เครื่องดนตรีประเภทสุดท้ายค่ะ เครื่องตีกระทบนะคะ เป็นเครื่องดนตรีที่เกิดจากการเคาะนะคะ หรือว่าการสั่นสะเทือนเพื่อให้เกิดเสียงค่ะ ที่คุณครูนำมาให้นักเรียนดูนะคะ ในรูปในวิดีโอเนี่ยก็คือกลองชุดนะคะ เดี๋ยวเราไปดูการ เอ่อ การบรรเลงนะคะ กลองชุดพร้อมๆกันเลยนะคะ เพลงนี้นะคะก็วัยรุ่นอยู่เลยนะคะ ในวันที่ฝนพรำ เป็นเพลงที่คุ้นหูนะคะ ใครๆหลายๆคนเลย
ในวันที่ฝนพรำเธอคิดถึงกันบ้างไหมในตอนที่ไม่มีเธอและเธอนั้นเป็นอย่างไรคนใจเป็นห่วงเธอฉันกลัวว่าเธอจะไม่สบายร่างกายเธออาจจะหนาวแต่ก็อดทนเธอทางใจ คุยกันบ้างไหมทำไมสุขใจเท่าที่ได้กอดเธออยากเข้าแค่ไปชิดกระซิบเบาๆว่าโคตรคิดถึงเลยหน้าฝนของเจ้าอยากกลับไปซบลงตรงที่ตาเธอไม่อยากอยากกันแบบนี้เลยอยากมีคนคนที่กอด
เป็นยังไงคะ ฟังแล้วรู้สึกอยากเต้นเลยใช่ไหมคะ เต้นได้นะ คุณครูตูนไม่ว่านะคะ อ่า วันนี้นะคะเราก็เรียนครบแล้วนะคะ เด็กๆ เครื่องดนตรีสากลนะคะ เดี๋ยวเรามาทบทวนนะคะ ความรู้พร้อมๆกันอีกครั้งค่ะ เครื่องดนตรีสากลนะคะ มีห้าประเภท เครื่องสาย เครื่องเป่าลมไม้ เครื่องเป่าลมทองเหลือง เครื่องลิ่มนิ้ว หรือว่าคีย์บอร์ด แล้วก็เครื่องตีกระทบค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ คุณครูหวังว่าเด็กๆทุกคนนะคะ จะมีความสุขกับการเรียนรู้ในวิชาของคุณครูนะคะ และพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย